ที่มันจะต้องอั้น อ่าซื้อเอ่อซื้อลอตเตอรี่นะคะแม่ซื้อลอตเตอรี่เหมือนงวดที่แล้วหนูซื้อห้าเจ็ดเนี่ยเจ็ดห้า ซื้อเยอะมากหนูก็ถูกหนูก็ถูกรางวัล เดี๋ยวหนูจะปล่อยรัฐบาลให้นะคะไลน์นี้แต่หนูปล่อยตัวเดียวเลยนะ ปล่อยแค่ตัวเดียวนะและหนูบอกว่างวดนี้หนูจะมีเลขพิเศษให้แค่หนึ่งตัว หนูจะลงให้ในวันที่สิบห้า นะคะ โอเคนะ หนูอ่า หนูจะลงให้เอ้ยไม่ใช่สิบห้าหนูจะลงให้ในวันที่สามสิบ นะคะเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะจุดไหมธูป นะคะถ้าไม่จุดเดี๋ยวหนูลงหนูจะมีเลขพิเศษให้แค่หนึ่งตัวเป็นสามตัวให้แค่หนึ่งตัวแค่นั้นจบ นะคะ เอออ่ะโอเค โอเคนะคะ ทำหนูโอ้ จะให้เจ๊ทำยังไง เออ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มแท้กลุ่มจริงกลุ่มกลุ่มจริงนะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุด ชื่ออาไลน์จะเป็นว่าเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะ สลากเฮงมังกรฟ้ายินดีให้บริการค่ะอ่า โอเคไปตามมาแล้วที่มังกรฟ้าเลิศไหม <sighs> อ่ะหมื่นสองพันท่าน ใครอยากเข้ากลุ่ม add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะ จิ้มลิงก์สีฟ้าฟ้าด้านหน้าได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวปล่อยให้ตัวเดียวเลย แต่คิดว่ามาต้องมาเท่านั้น คิดว่าต้องมา ไปเอาเลขอะไรกันมาก็ไม่รู้คนปลอมมันก็ขยันปลอมจริงๆไม่รู้จะปลอมอะไรปลอมอะไรปลอมอะไรมากปลอมอะไรมานะแม่เนาะ อืม ก็ไม่รู้มันจะปลอมอะไรของมันนักหนาก็ไม่รู้ ปั่นป่วนไง เธอไปขยันปลอมแค่นี้เขาก็ด่าฉันจะตายอยู่แล้วเธอไปปลอมเนี่ย มันก็ยิ่งแล้วไปกันใหญ่ โอ้ทำไมเมจิเป็นแบบเนี้ย นี่แกะใหม่ๆเลยนะเนี่ย ตายตาย ฉันจะเขียนยังไงอะ โอ้ยเขียนไม่ได้เลยเธอ สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้าน แพน พบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟน มามองยิ้มเป็น ที่เพิ่งเจอ เรือด่วน บ้านเป็น เขา มันเป็นพี่เสมอ จะรีรักก็แสนเศร้า เหมือนเคยเจอพี่ที่ประทุม หนูว่าตัววิ่งหนูมานะงวดนี้หนูว่าหนูหนูว่าตัววิ่งน่าจะมากำลังวันหวยออกวันพุธจะเด่นที่สองแปดสี่สี่ไม่มาหลายงวดแล้วขอเลือกสี่ก็แล้วกันคิดว่าสี่น่าจะโผล่ออกมาให้เราเห็นนะคะสวัสดี หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มแท้กลุ่มจริงจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดตอนนี้เวลา เก้าเอ้ยไม่ใช่เก้าตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีวันนี้วันที่ยี่สิบสามวันอังคารที่ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะคุณแม่ขาเช็คเครดิตให้ดีเช็คโปรไฟล์ให้เลิศนะคะ นะคะอย่างอย่างที่ทุกคนรู้บางคนบอกว่าแม่ห้าแม่ วิ่งเขายังไม่รับเลย ไม่เป็นไรหนูซื้อทันแล้ว นะฮะ อ๋อ ขายขำทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะ เจ๊มีอาเพจนี้เจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดแล้วก็อีกเพจหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์มหารวยเจ๊ฟองเบียร์มหารวยแปดแปดแปดไม่มีกล่องสุ่มไม่มีอะไรใดๆขายขำมาก งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ค่ะ สี่สี่อะไรดี อาคิดว่าสี่อะไรดีแม่จ๋า สี่อะไรดีคะสี่อะไรดี สี่นะคะพุธสี่เลย จับใส่ พุธสี่เลยนะคะ สี่อะไรดีดูดิมีใครตอบถูกใจไหมคะจับเลยค่ะเจ๊แบบนี้ปล่อยให้คนลอยนวลนะคะหนูทำได้ค่ะหนูจับได้นะ อ่าถ้า ถ้าเขาแพ็คของเขามานะแพ็คของเขามานะหลอกคนเงี้ย โอ้ มันต้องมีแหล่งอะค่ะ กล่องสุ่มร้อยเก้าเก้าถ้าหลอกโอนเงินเฉยๆเนี่ยแล้วก็บล็อกไปเนี่ย ยังจับยากนะเพราะว่าไม่มีไม่มีแหล่งอันนี้เขามีที่แพ็คของเราก็เช็คปลายทางได้เนาะเช็คเราไม่รับผิดชอบนะคะ อ่าบัญชีหนูมีบัญชีเดียวบัญชีบจก เจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด นะคะเอาชื่อเต็มไหมบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดจำกัดมหาชน International Queen เออเลิศ คนเชียร์สี่คนเชียร์สี่หกเยอะมากเลยอะ อ่ะ ใบแค่เนี้ยแหละแม่ คิดเอาเองสีอะไม่ยากหรอก ถ้ามันจะมาน่ะ เออ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุด นะคะ หนูหนูบอกแล้วนะ หนูมีบัญชีเดียวไม่ว่าคุณจะ